ไม่เป็นการเสียเวลา
เวลา
แต่ไปแน่
ต่อไปนี้
ให้แพ่แน่
ฮะ
ให้แพ่แน่
ให้พี่น้อง
โอ้ยให้แพ่แน่
ให้พี่น้อง
แพะแกะ
พบกับ
แขแวะ
เขมวัฒน์
แอดแต่แป
ฮะ ยังก่อน
แอดแต่แป
อะไรแอดแต่แปวะ
เอาอีกต่อไปแหม
โอ้ยอีกต่อไป
ซ้อมกันมาว่าสัน ซ้อมมางันนี่
ไม่แอดแต่เปแอดแต่เปขอมันเขียนต้มปาด เขียนยังมาท่านเศร้าอยู่ดิ
เอาบ่ เขียนอีโม
เออเขียนอีโม
เอาละพี่น้องนะครับ
เอาคือเบาๆสระแอไปอีก
แออะไรเพแน่
เอาละพี่น้อง
แอแหละแน่
อ่ะฮะ
แอแอ
อีแปลว่าอย่างเอา
โอละนอแหม
มันจะมาโอนละนออีกอย่าง
เอาโอ้ซื่อๆแหมจีบอกน้องพี่น้องแหมแออะไรเพแน่
เอาละพี่น้อง
แอแหละแน่
โอละนอ
แพ้ไม่ไปแก่เสียไปเลย
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
แชร์เพแน่
ต่อไปนี้
แชร์โอ้ย
ฮะ
แชร์เพแน่
ฮะ
แชร์เพแน่
อะไรวะ
อ่ะ
เชิญพี่น้อง
เออเชิญพี่ แพ้ไม่ไปแก่เสียไปเลย
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
แชร์เพแน่
เชิญพี่น้อง
แพะแกะ
พบกับ
แสและแปรแท้แต่แปร
ศิลปินภาคต่อไป
แซ่ในแวนี้
สำหรับวันนี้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  ฮะ
เออ
จาน
เอาแซ่และแวนี้
สำหรับวันนี้
แซ่และแปรและไม่แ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 ล่
ฮะ
แซ่และแปรและไม่แม่แม่แหล่แน่
ศิลปินรับเชิญมากมายหลายท่าน
ที่แท้แทแง
ฮะ
แท้แทแง
ยังแท้แทแง
ที่ทีมงาน
โอ้ยที่ทีมงาน
แท้แทแง
ที่ทีมงาน
แหนแม่เพชรแล
น้องใหม่พัชรี
แน่แสและแปรมาแม่แหลแคแม่แพ้แห่พี่เนแน่แพ้แปะแสแสแพ้แค่เสนเสนแนแวเน
เอ้ย